FriendsCraft Official
ชึบ
โอ้
สวยจ้าเสร็จแล้วเว้ยงานเสร็จยัง
สวย เสร็จแล้ว
เหรอวะ
อืม
กลับบ้านเลยไหม
save ก่อนอือ
โอเค
ไหน
แพ็คกล่องเสร็จแล้วแพ็คกล่องเสร็จแล้วปากลับบ้านดีกว่า
เนี่ยกล่องยกไง
แพ็คกล่องเสร็จแล้วไว้นี่แหละ
อ่าที่ว่ากลับบ้าน
อืม ดูเวลานี่
โอ้เที่ยงคืน
เออ พิซซ่ามีจะกินไหมนี่พิซซ่า
เนี่ยไงนี่รู้งำงำมาละ
พิซซ่าไม่ใช่คุกกี้
ไม่เอาพิซซ่าหมดแล้ว
นี่ไง
หมดแล้ว อ่ะเปิดดู <laughs> โอเคงำงำงำไปละ
เอามา อ่ะหมดแล้วไป กลับบ้านดีกว่าจ๊ะ
โอ้
วันนี้มีใครมารับไหมเนี่ย
มีไหมอ่ะโอ้โหเดินมาไปละฟรีโต๊ด
โอ้ประจำที่ วันนี้มีรถกลับไหมเนี่ยอ้าว
อ่าสวัสดีครับคุณลุงคุณเออสวัสดีนี่กลับหัวค่ำเลยนะเออนี่อะลุงนี่หัวค่ำ เออเออขอโทษขอโทษ
เออ ยามแล้วอ่าอ่าอ่าเอาแล้วรถกลับไงอ่ะ
ฮะฮะอะไรไม่
จะกลับไงอ่ะ
ไม่มีรถไม่ไม่มี
เรียกแก๊ปไหม
โอ้โหว้าวโอ้
อ่า จ้าไปรอตรงนู้นไหม
โอ้โหเสาไฟฮะไหน
น่าน่าน่าไปรอตรงนู้นป่ะ
ไปเลย
จะมีรถคันคันไหนผ่านมาไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
อาจจะมีแท็กซี่ก็ได้
นั่นเล่นนี่ล้อกันดึงดึงดึง
โอ้เออป่ะป่ะ
ดึง
รอ ถ้าไม่มีรถคันอื่นถ้าไม่มีรถคันอื่นมาจะขอเขาดีแบบว่าวะ
น่าสิ
ถ้าเขาใจดีเรา
อืม
อาจจะอาจจะอะไรวะ
นั่งรอ
ซื้อเอา
<laughs>
อ่าอาจจะอันนี้ก็ได้ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ยใครวะ
เขาจะให้ไปไหมเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ โบกมือครับอืม อ้าว
อ้าวเอ้ยลุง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 ครับ
ลุง ลุง
ผมขอไปด้วยได้ไหมครับลุง
ขอไปด้วยได้ไหม ลุงลุง
ผมจะกลับบ้านนะลุง
ใช่จะกลับบ้านลุง
อยู่ซอยสอง
ซอยสองพระรามสาม
กลับได้ไหมนะเอ้ยกลับได้ไหมทำไมเขาไม่พูด
เออ เออ
เออขอขึ้นด้วยนะครับลุง จ้านั่งไหนหลังกระบะหรือข้างใน
อ่าหลังกระบะอยู่แล้ว โอ้
ขอบคุณมากเลยนะครับลุงอื้อหือ
ขอบคุณนะลุงนี่เอานิ้วโป้งไป เอ๊ะ เอ๊ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะลุงครับ
เออทำไม ลุง
ลุง
ลุงผิดทางปะเนี่ย
ลุงครับ เฮ้ยจ้ามันไม่ใช่ซอยนี้นี่
เอา เอานี่มันพระรามเอาพระรามอะไรนี่เอาไม่มีป้ายด้วย
พระราม พระรามเก้าปะเนี่ย
เอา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 แย่ละ
ลุงนะโหล ลุงลุงได้ไหม
ลุง ลุงผิดทางลุงผิดทางผิดทาง
มันซอยหลังครับ
อ้อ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 ลุงลุงผิดทางเอาเอาไปไหนเอา
เฮ้ยมาไหนวะเนี่ยเฮ้ยลุง
ทางไหนวะ
เอ้า ที่ไหนเนี่ย
เอา what
ลงเลยเหรอ
เอา เอาเอาลงลงอ่ะลงเอาลง
เอาลงเหรอครับลุง อ่าลงลงลง
อ่ะลงเอาลงแล้วไงต่อ เออ อ่ะแล้วไงต่อลุง
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้หมื่นหมื่นอ๋อเมื่อกี้อะไรวะ
โอ้ย
โอ้
เอ้าจ๊ะ
เฮ้ยมีหนังสือเนี่ยอะอะไร
ดูนี่ มาอ่านหนังสือทำไมโอ้ยเวียนหัวว่ะ
โอ้ โอ้
อ๋อที่นี่ที่ไหนวะ
ที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนมันมีที่กดน้ำเฮ้ยกดขนมนี่ เฮ้ยที่ไหนวะ
โอ้ยมีไฟ โอ้ยไม่เห็นเคยมาเลยเนี่ย
โอ้
เมื่อกี้ลุงลุงเขาขับมั่วชิบหายเลย
เออ
ขับก็ไม่ฟัง แล้วเมื่อกี้เหมือนเขาชนชนเราเอ้ย
เออหน้าโดน เฮ้ย
เราไปดูห้องนี้ไหมห้องนี้ก่อน โอ้ตรงนี้มืดอ่ะได้ไฟเจอไฟตกอยู่
โอ้โห เฮ้ย
อ๋อนี่ห้องน้ำ
มืดอะมืดมองไม่เห็นอ่าไหน
จ้าอยู่ไหน
ฮะ
เอออันนี้ที่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้ห้องน้ำเหรอ
ใช่อันนั้นห้องน้ำแต่ตรงเนี้ยคือที่ไหน ห้องสมุดเหรอแบทแมนสตาร์วอร์
อืม อืม เอ็ม ไอ บี
เออ
ฮะ
ที่ไหนเนี่ย
ไหนหนังสืออะไรวะ
ลองออกไปดูข้างนอกป่ะ
ฮะ
ตรงนี้มีอะไรป่ะไม่มีหรอกมั้ง
เฮ้ยเปิดม่าน
โอ้
What the
เดี๋ยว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 
ที่ไหนน่ะ
ทำไมมันคุ้นๆวะ
<laughs> ไม่ได้คุ้นแล้วแหละ
เอ้ยที่ไหนวะจ๊ะ
<laughs> เอ๊ะ กูไม่เคยมาตรงนี้ดิ
มีกินข้าว ฮะ
เฮ้ยหรือว่าพระรามเก้ามีอย่างนี้ด้วย
เป็น เต้นดิสโก้อะไรเงี้ย
โอ้สำรวจแป๊บ
มีโอ้โหเสาอะไรวะเนี่ย
เสาโอ้โห
วี พี เอ้ยที่นั่ง วี พี เอ้ยมัน
มืดมืด
มันเหมือนผับเลยวะจ๊ะ
<laughs> ผับมาเนี่ยถูกละ
อันนี้อะไรเนี่ยเสาอะไรวะเนี่ย
เอาไว้รูดไงไม่เคยเห็นไง
เออ
<laughs>
ไม่รู้ว่าร้านอาหารตอนแรกเอ้ยมีโซดามีโค้กสั่งโค้กกินป่ะเอา
เฮ้ยอ้าว
ขนมก็มี
ไปเปิดไฟมันมืดมองไม่เห็น ไม่ได้ใส่แว่นมาแล้ว
เออ โอ้ยมันน่ากลัวว่ะจ๊ะตอนกลางคืนไม่มีใครอยู่เลย
เออ เปิดมานี่แฟบโอ้ โห
Only staff Only staff เข้าได้เหรอ
เข้าไปแล้วกัน โอ้
ได้เหรอ
โอ้โหดีเจ เคโจโจ แอปเอกแรปเอกคิดดีทำดีอ้าว
เฮ้ยห้องดี อันนี้อะไรเปิดไฟ ว้าว
ว้าวอันนี้คืออะไร ฮะ
จ้าหรือจะปิดดีวะ อะไรเนี่ยปิดไปดีกว่า จ้าไม่มีใครอยู่นะแล้วเราก็ไม่ได้มาเข้าด้วย เอาปิดดีกว่าจ้าไป เดี๋ยวก็ออกอะจ้า
โอเค
ไปไปไป Only staff อะไรเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย ฮะ
อะ
ที่ไหนวะเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย
Jacket Keeper
Jacket Keeper
ห้าดอลลาร์ต่อคืนฮะอะไรวะ
<laughs>
น่าจะแบบไปกินข้าวอะไรเงี้ย
อืม
เออที่ไหนเนี่ย
Only Staff ตรงนี้คือ Only Staff เข้าไปเลยกัน
Only staff staff เข้าได้
โอ้มีล็อกเกอร์ดีครับเอาอะไรดีครับ เอาไม่มี
ต้องหาวิธีออกก่อนเว้ยไอ้ลุงเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้
What เฮ้ยกล่องกล่องเหมือนเราเลย
เออ น่าจะบริษัทเดียวกัน ไป
เอ่อปิดม่านแล้วกันนะอันนี้ทอยเล็ต
ห้องน้ำมีอะไรป่ะ
ไหมไหนมีอะไรมั่งเออต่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 อ ฮัลโหลครับสวัสดีครับอ้าวไม่มีใคร ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
อันนี้ตัวไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไร
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
เอ้า
เฮ้ย
จ๊ะมีประแจด้วย
เอ้ยเก็บแล้วกันอือ อู้เหมือนได้รับพลัง
ประแจตกในห้องน้ำ
เออ
เออไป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 
เหมือนได้รับพลัง
เก็บไว้ก่อนเผื่อมีอะไรแปลกๆอันนี้มีอะไรป่ะ
พลังทอ ฮะ เป็นลิฟต์
น่ะ ลิฟต์เหรอลิฟต์น่าจะพังนะเนี่ย
ใช่ไหมใช่ป่าวะ โอ้โห
ลิฟต์พังแล้วเนี่ย
จะพัง ไปเลยละกัน
ผับมันล้างแล้ว
ใช่เหรอ
เออ แต่ไฟยังติดอยู่เลย
เออ
เฮ้ยจ๊ะเอาประแจทุบดิเนี่ย
ฮะ
ทุบทุบเออ
อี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 
โอ้โห กว่าจะล้าวแต่ละทีอือหือ
อีอีอีเดี๋ยวนะ
ฮะ ไปได้ป่ะไม่ได้ต้องทุบจ้าทุบ
ไม่ได้อ่ะ ไอ้ทุบมึงไงทุบไหน
เออ ตรงนี้เออตรงนี้ง่ายกว่านี่นี่นี่
อ่า โอ้
เฮ้ยจ้าน่ากลัวว่ะจ้า
กันหลังไว้ด้วย
โอ้โห
หมัด
โคตรน่ากลัว
หมัดมือ เท้าพร้อมศอกก็มีลำมวยก็รอเลย เฮ้ย เฮ้ย
จ้าทีหลังอย่าไปขึ้นรถคันอื่นดีกว่าจ้าเอารถมาเองดีกว่า
เฮ้ย เออจริงมีรถแว้นอยู่ นี่ได้แล้วไปแล้ว
โอเค
อู้ อู้ประแจคงไม่สำคัญแล้วแหละ
โอ้ที่ไหนวะ
วางไว้ตรงนี้แล้วกัน
อ๋อโอเค สตีฟขับนี่ไงมันคือขับ
อืม อืมขับ
ขับหรือขับวะเหมือนกันนั่นแหละ
ขับขับไหม โอ้ขับ
ไปจ้าโอ้กลับดีกว่า
ไปไป
เดินกลับบ้านดีกว่าว่ะ เอ้ารถลุง
ลุง
เฮ้ย
ไหนลุง
ขโมยรถไหม
ไม่เห็นรถ เอ้ยรถ
ขโมยรถไหมพี่
ไม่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 
เอาไหม ลองนั่งดูเอาไหม
ไม่อย่าเลยมันเสี่ยงเฮ้ย
อ๋อมันมันไม่มีกุญแจต้องมีกุญแจ
เอาเหรอ
อันนี้ร้านที่เรามากินครั้งที่แล้ว
อืมติดตังไว้ด้วยไม่ได้จ่ายจริงๆอ่ะ
เออว่าเดี๋ยว
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาเดินกลับดีกว่าว่ะ
หลบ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 มองมองไม่มอง
อืมเดินกลับบ้านตอนคืน
คิวแล้วเกิน
เจออะไรก็ไม่รู้น่ะ
เออ โอ้โห
อืม
ถนนนี้ไม่เคยมานาน
แล้วบ้านเราไม่ได้ใกล้นะไม่ได้ใกล้เลย
เออ นี่เดินกลางถนนเลย
โอ้โหเดินเป็นชั่วโมง
นี่เป็นไง
เออ
เออ
ตอนกลางคืนรถไม่ค่อยมี
โอ้โหโคตรเย็นอากาศก็ดีฝนก็ตกอ้าวฝนไม่ตกนี่หว่า
อ้าว โอ้ยท้องฟ้าสวยมาก
อือหือดวงดาว
เออถือว่าเรื่องที่ดีก็มีเรื่องที่เลวอยู่เฮ้ยเรื่องที่เลวก็มีเรื่องที่ดีเออ
ใช่ เป็นไงถึงแล้ว
เฮ้ยจานแป๊บนึงตรงเนี้ย
ฮะ
ที่เรามาเล่นผีถ้วยแก้วครั้งที่แล้ว
อย่าอย่าอย่าไปมองอย่าไปมองขอขออีกทีอย่าไอตัวนั้นก็มาอีก
ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> ที่ถีบลงรถไปแล้ว
อ๋อผี โอเคโอเค
อะ
ไปไปไป
อะอะอะ
เดี๋ยว เขาจะทำอะไรเราอ่ะ เดี๋ยว เขาวิ่งเร็วเร็วขึ้นจังวิ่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 ง วิ่ง
อีอีอาอู
วิ่งจังจ้า น่ากลัวมาก
เอโออีอาร์โอ
วิ่งแล้วจ้า มาแล้วโอ้ตาดูตีไม่
ทีม ทีม
จ้าไม่
เออ อ้าวอ้าว
เอ้า
เอ้า
เอ้าหาย
เอ้า
<chuckles> ลุงอะไรวะเหมือนผีเลยทำไมเจอ โอ้บ้านเราทางนี้ใช่ป่ะ
ผี หมู่บ้านเราเจอแต่ผีใช่ไหม
ไม่รู้ดิ
โอ้นี่
สักวัน
บ้าน
สักวันเราต้องต้องย้ายเมืองปะเนี่ย
ย้ายไปอยู่ลอนดอนเงี้ยอืม
ป้าป้าป้ากลับบ้านก็ถึงบ้านเลยดีกว่า
โอ้วิ่งโอ้เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย step back step back ไอไอไอเอาเอ้ย
จ้า วิ่ง วิ่ง เอาลุงหายลุงหายลุงหาย
เอา ไปดิ
จ้านั้นวิ่งไปทางเลยนะวิ่งแบบรวดเร็วเลยนะวิ่งเลยนะ
เอาเลย
สามสองหนึ่ง อื
อื
ม
ม อืม
ออกมาทำไม
อืม
ลุง
วิ่งล้านลัดเลยแล้วกันอ๋อ
ไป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 
เอ้ยเอ้ย
ถึงบ้านแล้วจ้าใกล้ถึงบ้านแล้ว
บ้านอยู่ไหนไหนบ้าน
จ้า
เออ
กลับบ้านด่วน
บ้านบ้าน
ด่วน
บ้านฉันต้องการบ้าน
โอ้ลุงตามมาลุงตามมา
บ้านบ้านโอ้ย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 
ถึงบ้านปุ๊บล็อกประตูเลยนะล็อกประตูเลยนะ
ลุง ลุงจะเอาไอ้อีกค่าจ่ายใช่ไหมค่าใช้จ่ายเหรอ
ทำไมเขาไม่พูดอะไรเลยอะ
ลุงเป็นใบ้เหรอลุง
จ้าลักษณะจ้ามาเลยมาเลย
มา มาแล้วลุงมาแล้ว
เร็ว เร็ว
อี
จ้าเร็ว ถึงยังเร็วปิดล็อกประตู
เร็ว เร็ว
ล็อกประตูเร็วเร็วเร็ว
เร็ ว เย้
เร็ว
เฮ้ย
ล็อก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  แต่แค่ไฟ
ไก่ย่างถูกเผาอ่า
โอ้ย
เออ อ้าว
โอ้ย
นี่พี่ไฟ
ปิดไฟนอนด่วน โอ้ย น่ากลัวว่ะ
เอออะไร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 
อะไรเนี่ยสวัสดีครับลุง
อะไร อะไรอะไรไอ้ขออีกทีขอไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลย
ไปไปจ้านอนดีกว่าว่ะ
อุ้ย
โอ้ย ประจำห้องไปโอ้ยนอนดีกว่า
เออ เออนอนนอนเออ
โอเคนะครับผมทุกคนฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนฝากกดติดตามกดกะ
ดิ่ง
ครับผมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ทำอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาเลยนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ให้เกินยี่สิบ
ใช่
เอาจ้าจ้ากี่ไลค์
ห้าไลค์
ครับผมทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องจ้าด้วยนะมันจะพัน sub อีกประมาณอีกประมาณห้าถึงสิบคนนั่นแหละจะพันแล้วจ้า
ไอ้ ห้าสิบคนใช่ห้าสิบคน
ประมาณห้าถึงสิบคนส่วนพีจะกี่ sub ไปพี
ไม่รู้
อืมไปกดติดตามช่องพีให้ด้วยนะครับผม
ไม่รู้ ลุง อือ
ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมทุกคนโอเค
ลุง ลุง
บ๊ายบายเด้อคลิปนี้
บ๊ายบายบ๊ายบา
ลุงพีเจอเพชร
มีความคิดเห็นยังไงทุกคนคิดยังไงกับคลิปนี้คอมเมนต์ได้นะบ๊ายบาย
ย อ่า
ลุงพีเจอเพชรแล้วเย่เฮ